ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ครับ ดูท่าวันนี้สามคู่นี่มีโอกาสแก้มือล้างตากันทุกคู่เลยครับ มาดูคู่เอกนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับกับขุนหาญดาบทิศบางรักนะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับมุมแดงนี่กำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับส่วนขุนหาญนี่ประเภทเด็กดองครับในพิกัดร้อยปอนด์ต้นๆนี่ใครก็ได้ครับพี่บอล
ครับโอ้โหนี่ครับ มาโอ้โหนี่ครับ ซ้ายไปทักทายก่อนครับขุนหาญ อ่ะดูประวัตินิดนึงนะครับไฟแดงเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับนายกำธรนายเนตรครับสิบแปดปีจากสุรินทร์ครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการพี่สุนทรเพชรเลื่อน
ร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินเจอกับกระดูกเหล็กอ
เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วก็เรียนย้ำกับแฟนๆนะครับในวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับมวยมันวันศุกร์ของเราจะสัญจรนะครับไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นมวยมันวันศุกร์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทไฮไลท์สำคัญนี่คู่เอกครับดีเซเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่จะป้องกันแชมป์พรายทีวีนะครับกับแชมเปี้ยนมวยรอบ
ครับห้าแสนบาทก็ยังอยู่ครบนะครับยังไม่ใช้แม้แต่บาทเดียว อ่ะมาคิดมากๆครับสามสิบล้าน ที เค Boxing เอาเอาแม่โดนแม่ทำท่าทำท่าจะเจ็บแขนโดนยัดแขนเข้าไปโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับทำท่านับเลยครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ครับเป๊ปซี่แขนขวามีปัญหาซะนี่ครับไม่ไหวครับ โอ้อาจารย์ปรวัตรโบกมือเลยครับมันโดนไปหลายช็อตมากๆเลยครับอือหือ อ่ะคุณหมอจิรศักดิ์ภูผาชาติขึ้นไปดูแลอาการแล้วครับ โอ้โหโดนย้ำย้ำย้ำเข้าไปครับแล้วแข้งของขุนหาญนี่มันโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี